เดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ยไอ้สัส
นะเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
มึงย่านะ อ๋อวันนี้เรามารับบทเป็นหมอผีที่บ้านนอกกันครับ <laughs> อ่ะมีคนมาเรียกไหนเรียกมีอะไรหรือเปล่าครับ ฮะอะไรนะทีละอาจารย์อยู่ไหมเฮ้ยอาจารย์ศักดิ์มีเรื่องด่วนครับอืมมันมีเรื่องบ้าอะไรมีอะไรก็รีบๆพูดมา
เว้ามาเบิ่งล่ะ
อืมช่วยไปดูอาการลูกสาวที่อนามัยหน่อยได้ไหมหมอรักษาแกไม่ได้เลยอ่ะหมอรักษาไม่ได้แล้วมาหาผมทำไมอาการแย่ลงเรื่อยๆผมว่านี่มันไม่ใช่โรคธรรมดาอ๋อเราเป็นแบบว่าหมอผีไงหาหมอรักษาไม่ได้ก็ต้องมาหาหมอผีถูกแล้ว อ่ะผมจะพาอาจารย์ไปเองได้โปรดเถอะขอร้องอืมเออรอเดี๋ยวสิวะขอกินเหล้าก่อน <laughs> มาตอนนี้
เอาก็ได้ก็ได้
อ่ะได้ได้ได้
ทากูก่อนจักแป๊บหนึ่งขอสีแตกเหล่าจักเป็กก่อน
<laughs> ขอสิแตกเหล้าแป๊บหนึ่งก่อนได้ปะล่ะเหล้าหรือเปล่า
กูบ่อยากแดกเขา
อืมไม่อยากแดกเขา
กูสิแดกเหล้าขาว
คุณสิแดกเหล้าขาวเฮ้ยมันต้องนี่เลย
โอ้ กูละคิดฮอดสมัยสาวแหนสีแตกเหล้าขาวกับบักจอนครับ
ห้าสิบ จัดไปเพิ่ม สี่สิบดิกี หวานเจี๊ยบภาพนี้มันสุดยอดเดี๋ยวเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนอ๋อขอโทษอาจารย์เมาไปหน่อยดูอุปกรณ์ไม่รู้เรื่อง อันนี้ไฟฉายอ่าโอเคไฟฉายปกตินะไอ้อะไรหม้อยันพระแดงมีความเชื่อว่าพิธีเช่นสะกดวิญญาณโอเคอันนี้เราน่าจะรู้มือกันอยู่แล้วเดี๋ยวอาจารย์ขอเตรียมของแป๊บนึงอุปกรณ์อุปกรณ์อาจารย์ต้องพร้อมไงถ้าอุปกรณ์อาจารย์ไม่พร้อมเนี่ยมันไม่ไหวเดี๋ยวแป๊บนึงนะล้างเท้าก่อนได้ไหมเอา อยากจะอีกสักเป๊กนะแต่ต้องไปทำงานก่อนแล้วกันจังหวะนี้นะไป ไปครับไปเลย เราจะไปรักษาลูกสาวของเขานะครับผมเขามาตามเราซึ่งเราเป็นหมอผีที่อยู่บ้านนอกเราอ่ะสืบทอดวิชามาจากอาจารย์แต่ว่าอาจารย์เราอ่ะหายไปเมื่อหลายปีแล้วแล้วก็ทิ้งโน้ตไว้เพื่อที่จะแบบว่าให้สืบสานเรื่องราวอะไรประมาณนี้แต่ที่สำคัญเนี่ยแม่งเพลงแม่งมันจริงๆจะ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  โอเคลงจากรถครับไปทำงานมีอะไรให้เราทำตอนนี้ขึ้นมาที่อนามัยนะ บอกแล้วเออผมรักษาเต็มที่แล้วครับแต่อาการไม่ดีขึ้นเลย มันเป็นไปได้ยังไงกันทั้งที่ร่างกายก็ปกติทุกอย่างเดี๋ยวผมเองหมอไม่ต้องห่วงผมเองจัดการเองอันนี้คุณแม่ใช่ไหม เดือนฉายพ่อหมอได้โปรดช่วยลูกสาวฉันด้วยเฮ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อหมอจัดการเองฉันยอมทุกอย่างอะไรก็ได้ที่ท่านต้องการขอช่วยเธอให้รอดก็พออืมอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรองั้นจ่ายไปเหล้าขาวโอเคนะมันต้องเหล้าขาว
อีหยังก็ได้บ่
เออ
กะซั่นกูขอเหล้าส่ำนั้นแหละบ่เอาหยัง
กูชอบเสียงคนพากย์จริง นะเสียงคนพากย์นี่บอกเลยว่าคุ้นมากลูกสาวฉันชื่อจำปาปกติเธอก็เป็นเด็กแข็งแรงร่าเริงแต่จู่ๆเธอก็ป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุนะหมอที่อนามัยตรวจทุกอย่างแล้วผลตรวจออกมาปกติหมดมันเป็นไปได้ยังไงกันแต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเธออยากกินแต่เนื้อสดๆผ่านไปไม่กี่อาทิตย์เธอก็ป่วยหนักจนเข้าโรงพยาบาลพยาธิแดกไง <laughs> พยาธิแดกนะโอเคเดี๋ยวไปตรวจให้
หืมเดี๋ยวให้กูเบิ่งมันแหน่
ได้โปรดช่วยรักษาหาลูกสาวฉันด้วยอ่ะโอเคไหนดูซิ
แม่
จำปา
แม่นผู้ใดมาหา
ไม่ต้องกลัว
หนูย้าน
กูว่านะ
แม่พาหนู
ตัดขามึงก่อนเลยเนี่ยขาขาดไปแล้วโอ้ใส่รองเท้าอือมาไหนเขาดูหน่อยดูดูสังเกตที่รองเท้า
ไปได้บ่
<laughs> สังเกตที่รองเท้าอาจารย์มาช่วยแล้วนี่เดี๋ยวดูอาการให้
บ่เอาแม่บ่เอาบ่เอา
ไม่เอา ไม่เอาไม่ได้
หนูบ่ต้องการจั่งซี้
กูมาถึงนี่แล้ว
บ่เอาบ่เอา บ่เอาแม่บ่เอาบ่เอา
โอ้โหกรีดด้วยอย่าเข้ามาใกล้นะออกไป อ้าว
กูบอกมึงอย่ามาเก่งกาจกับกู
อ้าวไม่ออกว่ะ
บัก
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนเลยนะอันนี้เสียงเปลี่ยนเลยนะ ไม่ออกด้วยวะไม่ออกได้เดี๋ยวกูจะทำพิธีให้
เดี๋ยวกูสิแดกมึง
อือหือ
มึงคิดว่าของมึงเจ๋งแล้วติ
มันจะแดกเราทั้งเป็นมึงคิดว่าของมึงเก่งนักตีอ่าได้
บักหามึง มึง
ไอตัวขัดขวางมาเกะกะอยู่ได้
ขวางทางกู
เดี๋ยวกูจะกินมึงเป็นรายต่อไป
เป็นลายต่อไป
อืม ไอผีกระจอกมึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงก็แค่วิญญาณเน่าๆนี่แบบนี้เลยครับอย่ามาทำอดดีไปหน่อยเลยกูไม่กลัวมึงหรอกอ้าวมึงไม่กลัวกูได้ได้เลย เราต้องสวดมนต์
นะโมพุทธายะ
โอเค
ขอเดชะอำนาจครูบาอาจารย์
สวดมนต์ครับผม
สั่งฮื้อผีปอบออกไป
เออออกไป
สลายร่าง สลายเดช
สลายเดช
อย่าได้อยู่ อย่าได้สิง
โอ้โหกรีดใหญ่เลยวะ
อย่าได้กำกลายตัวตน พุทธังอธิฐามิ
ออกไปดูนี่ พุทธังอธิธามิ
ธัมมังอธิฐามิ
ธรรมาอธิธามิ
สังฆังอธิฐามิ
สังฆังอธิธามิ
โสโหมมะพะตะ
เออ ไป มึงจะออกได้หรือยัง ตอนนี้ลูกเองปลอดภัยแล้วไม่ต้องห่วงแต่สิ่งที่เข้ามาสิงลูกเองอ่ะมันคือปอบ แล้วพลังมันแรงกล้ามากไอ้ปอบตัวนี้ จริงเหรอคะฉันเคยได้ยินเรื่องเล่า <laughs> เกี่ยวกับปอบแต่มันจะสิงร่างคนอ๋อก็คือว่ามันจะสิงร่างคนครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าร่างคนคนนั้นแบบเอ่อกินเครื่องในหมดแล้วอ่ะมันก็ไปหาเรื่องใหม่เนี่ยแหละไอ้ตัวนี้มันร้ายเดี๋ยวเราต้องไปหาเบาะแสที่หมู่บ้านช่วงนี้คนในหมู่บ้านลืออะไรแปลกๆมาด้วยโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปที่หมู่บ้านครับไปแล้วครับลูกสาวหายแล้ว อาจะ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  ตื้อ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 แหม pentatonic อีสานซะด้วย มาเดี๋ยวเราจะต้องไปเอ่อเข้าไปที่หมู่บ้านนะแล้วเราจะไปดูว่าได้เบาะแสอะไรมาบ้างซึ่งหมู่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเรามากเราแค่เดินออกมาปากซอย นี่มีมีมีเปลี่ยนไวบ์นะเพลงเพลงเพลงเขามี <laughs> เขาเขามีเปลี่ยนไวบ์นะ มาลงครับลงรถเข้ามาที่หมู่บ้านครับนี่โอ้เหาะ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 ถามยายก่อนเลยกูกูชอบยายคนนี้มากยายไปให้พ้นไอ้ระยำอย่ามาใกล้ฉันเอา แม่งด่ากูเฉยเลยไอ้หมอผีสกปรกแกมันตัวซวย แกไปสอนวิชาอาคมบ้าบอให้ลูกฉันทำไมวะลูกฉันต้องมาตายเพราะแกจำใส่หัวไว้ด้วยโอ้โหเออฉันขอโทษฉันพยายามชดใช้ในสิ่งที่ฉันทำลงไปอยู่โอ้โหแล้วแล้วก็เต้นต่อดราม่าเสร็จเต้นต่อทันที โอ้โหเต้นต่อทันทีเลยมันมากจริงๆแต่อันนี้ใครเนี่ยกระถินคนในหมู่บ้านนี้มันหัวโบราณหมดโลกไปถึงไหนตอนไหนแล้วแต่ยังมีพวกดักดานอยู่กับอดีตใช่ใช่ใช่กระถินพูดถูกฉันเอือมระอาที่นี่เต็มทนฉันอยากจะไปจากหมู่บ้านนี้ให้พ้นๆสักทีตั้งแต่มาที่นี่ก็มีแต่เรื่องประหลาดเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันเออฉันเหนื่อยชะมัด
เอา
อ่ะอยู่ดีๆไอ้ศักก็พูดขึ้นมาเฉยเลย กูว่าบอกกูกูกูว่าหมู่บ้านเนี้ยแปลกๆ <laughs> ด้วยสองระปอบหมดอันนี้นี่โอ้โหเด้งเด้งเขาอาจจะแบบว่าลื่นเริงไงอ่าตามภาษาไหนดูซิว่าพ่อใหญ่คนนี้เขามองบ่อน้ำทำไมเฉลิมวะข้าตามหาลูกสาวอยู่เอ็งเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมเธอหายตัวไปสามวันแล้ว ไม่เห็นนะเด็
บ่บ่เห็นดอก
เออบอเห็นเลย
ลูกมึงหายไปได้จังไดวะ
นั่นเด็ไปหายไปได้ยังไงเธอเป็นเด็กเงียบๆไม่มีเพื่อนชอบเก็บตัวแทบไม่ค่อยออกจากบ้าน วันที่เธอหายไปข้าออกไปทำงานที่ทุ่งนาพอกลับมาเธอก็หายไปละ ชาวบ้านช่วยกันหาก็ไม่เจออะไรตอนนี้เหลือแต่ป้าคนนั้น เออเหลือป้าอยู่เหลือเหลือป้าคนนั้นเหลือในป่าที่ยังไม่ได้หาเดี๋ยวกูไปหาเอง ถ้าพบเบาะแสอะไรได้
เออ เออเออเออเดี๋ยวกูสิถามคนในหมู่บ้านเบิงได้หยังเดี๋ยวกูสิมาบอก
อ่า ได้เดี๋ยวกูมาบอกเอง โอเคในป่ายังไม่ได้ดูใช่ไหมอันนี้แม่ Happy New Year ซะด้วยสวัสดีครับเจ้าชื่อเจ้าเสื้อเรื่องเสือสมิงบอก เออไม่ต้องบอก
บ่ต้องมาบอกกูกูฮู้อยู่แล้ว
เออกูรู้อยู่แล้วกูว่าคนมีของไอ้น้องไม่ต้องมาบอกพี่พี่เรื่องเสือสมงเสือสมิงอะไรพี่รู้อยู่หรอไหนลองดูสิหมู่บ้านนี้โอ้โห <laughs> แล้วทำไมมึงไม่ moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสันไปเลยเหรอ ฉันรู้สึกรู้สึกแปลกๆมาพักนึงกูก็รู้สึกว่ามึงแปลกเพื่อนเอาจริงปะเหมือนมีบางอย่างในป่าเจ้ามองหมู่บ้านเราตลอดเวลาสิ่งชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นไปได้ไหนดูสิป่าไปทางไหนกูกูไปป่าเลยแล้วกัน กูไม่คุยละคนในหมู่บ้าน กูไปป่าเลยว่าแต่เราได้เบาะแสหรือยังอะคือถ้าเกิดว่า quest มันยังไม่เปลี่ยนเนี่ยแสดงว่ามันก็ยังให้เราทำ quest อยู่ใช่ไหมลองขึ้นบ้านเขาว่าบ้าน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย มึงเป็นอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจหมดบ้านหลังเนี้ยต้องมีอะไรดีๆเฮ้ย เอาลูกโม่ว่ะ ได้ลูกโม่พร้อมกระสุนว่ะเฮ้ย
ณชาลิติ
เออ
เดชาอาคมสี่ทิศ ให้ลงสู่กระสุนดอกนี้
เออ เออ
ให้แห้งคือฟ้าแถลง
อือหือ
ให้แม่นคือมือเสี่ยงพาน
เย็ดแค่
ผีให้ผีป่า
อืม
ผีปอบไดสิขวง
เออ
ให้ทะลวงให้ขาดให้มาไล่
เออ
โสนามาภากะสะ
โอ้โห คาถาไม่เท่าไหร่แต่กลิ่นนี่ชัดเลย
ณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
เฮ้ยนี่อันนี้มีดอันนี้มีด
นะโมไตเต้าณกันเมินผีกันแสน
เออ เออ
คมนี่ให้แหลมคือเขี้ยวพยักฟาดผีหายหูบห้างให้ขาด
นะ เออ
ดาบนี่เป็นเดชครู่บาอาจารย์แรงอาคมสู่หูบสู่เงา
เออ เออ
ผีใดสิกล้ามาใกล้ให้ขาดให้ไหมให้พินาศสัทธาวรังพุทธังกันตังโหม
โอ้
นมพะทะคมนี่คุ้มกู
กูว่าแล้ว แล้วนี่บ้านใครก็ไม่รู้
ณเดชะนมพะทะคุ้มใจนี่คุ้มกูณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
นี่คือเวลากูหยิบอาวุธขึ้นมามันก็จะไล่คาถาอย่างนี้ตลอดเลย
นมพะทะคมนี่คุ้มณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
เออ ได้ละกูได้ปืนละ
นนมพะทะเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวคนในหมู่บ้านแตกตื่นอ่ะชอบทำไปโดนอะไรมาหน้าตาไม่ดูไม่ดีเลย
มันก็แค่เด็กเฮียนั่นแหละบ่มีหยังดอก
เออ
ว่าแต่กูนี่มีเรื่องสิเว้ากับมึงแน่
เออมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยไม่เจอกันแล้วนานพี่ศักดิ์ข้านึกว่าพี่ตายคาขวดเหล้าไปแล้วซะอีก ครั้งนี้รู้สึกแรงอาฆาตแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองฉันมาสักพักแล้วหรือฉันคิดไปเองก็ไม่รู้
กูเพิ่งสิกลับมาจากอนามัยหมู่บ้าน
เออ
ลูกอีเดือนฉายมันบ่ได้ป่วยเด้ ผีปอบนั่นแล้วมันเข้าสิงผีปอบมันกลับมาในหมู่บ้านแล้ว
อืมผีปอบกลับมาแล้วนะ มิน่าล่ะพักนี้ถึงมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้านเราเต็มไปหมดแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเพราะอะไร พี่ศักดิ์พอจะรู้ไหมว่ามาจากไหน อืม กูก็ไม่แน่ใจวะ
กูก็บ่มั่นใจคือกันเด้แต่ว่าตอนกูไล่ผีออกจากร่างมันน่ะ วิญญาณมันหนีไปทางป่า อีผีปอบตนนี้น่ะพลังมันกล้าแกร่งแห้งมันแดกได้เบิดทั้งคนทั้งสัตว์
อ่า เข้าไปป่ะ ดวงวิญญาณมันมุ่งหน้าไปที่ผ่าท้ายหมู่บ้าน แต่บ้านลือกันว่ายายจ้อยอาจจะเป็นปอบ แกชอบทำตัวแปลกๆอยู่คนเดียวไม่ยอมพูดไม่ยอมจาใคร เคยมีคนเห็นแกเชือดไก่แล้วก็ชักกระชากไส้ออกมากินสดๆเลยนะเราควรไปดูที่บ้านแกหน่อยไหมโอเคไป
จังสั่นพากูไปหายายจอยแน่คือสิรอบ่ได้แล้ว
ไปเลย เออ ใช่รอไม่ได้ ของของพี่อยู่ข้างบนลองเช็คดูกูกูหยิบมาหมดแล้วล่ะ นะไม่ต้องห่วงหยิบ
นมพะทะคมนี่คุ้มกู โอ้
อ่ะ
กูละคิดฮอดสมัยสาวแหนสีแตกเหล่าขาวกับบักจอนคัก
สัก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 กึบสักกึบ ไม่ได้ละ ตามผ่านชอบทำอ่ะกูได้ละไปเลย
ณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
นี่ไงไอ้เหี้ย ไอ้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 คนที่น่ากลัวมากกว่าปอบเนี่ยคือไอ้ชอบทำนี่แหละอ่ะไป ไปชอบทำนำไป
ณเดณเดชะนมพะทะณเดชะนมพะทะคมนี่เดชะนมพะทะเดชะนี่คุ้มกู
ไปนำไปชอบทำ โอ้โห แล้วดูบรรยากาศ บรรยากาศครับเริ่มที่จะ มัวหมองขึ้นมา เอาแล้ววะผมว่าเราเริ่มจะเจอของจริงแล้ววะก่อนหน้านี้มันแค่ intro เขาบอกว่าปืนนะมีแค่หกนัดครับจะใช้ก็ต้องระวังให้ดี
นมพะทะคมนี่คุ้มกู
ผมว่าเราถือมีดไว้ก่อนดีกว่า อ่ะมา เฮ้ยอะไรวะน่ะ ใช่มันคืออะไรวะ มันทำอะไรกันวะเผามันไอตัวกำลังกีดีตัวนี้ซะไอตัวนี้แหละปอบเอ้า ทุกคนเผามันทั้งเป็นเลยเผามันให้เหลือเท่าฐานแกไม่รอดแน่แกต้องตาย ยายจ้อยไม่ได้หยุดก่อนฟังฉันได้โปรดเชื่อฉันเถอะฉันไม่ใช่ปอบจริงๆเอาจะลงไปขอร้องล่ะ เอาแล้ววะมีการเผาคนเกิดขึ้น อย่าทำแบบนี้จะเลยช่วยฉันด้วยได้โปรด อย่าทำอะไรยายจ้อยเราต้องพิสูจน์ก่อนว่ายายจ้อยเป็นผีหรือเปล่าพวกแกจำคำข้าไว้ ข้าจะฆ่าพวกแก ทิ้งให้หมดทุกคนเลย ข้าจะฆ่าพวกแก
ว้ายซุมมึงเฮ็ดหยังของมึงนี่ กะจังซี่ยายจอยบ่แม่นผีปอบแล้วล่ะซุมมึงได้สิบหายกันเบิดแท้
นั่นดิ เออไอ้เหี้ยมึงทำแบบนี้กับคนได้ยังไง
เฮ้ย คนสมัยนี้กูเบิดศรัทธา
ยายจ้อย
มึงหูบ่ชอบทำ
เออ
สิ่งที่น่ากลัวนี่บ่แม่นผีดอก
ใช่ไม่ใช่ผี
จิตใจคนนี่ล่ะเป็นตาย้านกว่าผีอีกเป็นไปเลยๆ ผีมันก็ได้แต่หลอกคันคนนี่ฆ่ามึงไหน
อ่ะ เรายังไง เราจะช่วยยายจ้อยไหม เราไม่มีทางเลือกแล้วต้องมุ่งหน้าเข้าป่าเท่านั้น โอเค
ว้ายฟ้าวฟ้าวฟ้าวเฮาฟ้าวตามมันไป
อ่ะเร็วหน่อยเร็วหน่อยโอ้โห แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเอ้ยเลี้ยวขวาผ่านตลาดเลี้ยวซ้ายผ่านสุสาน ป่าแห่งซวยนี่ถ้าเลือกได้ข้าไม่ยอม ไอ้ ไอ้เหี้ยอะไรวะ คนส่วนใหญ่ไปแล้วไม่ได้กลับออกมาจริงปะเนี่ยสมัยข้าเป็นนายพรานข้าเคยเข้ามาที่นี่ครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีวิชาอาคมดีๆคุ้มหัวไม่มีทางรอดกลับออกมาได้มึงเคยมาแล้วแสดงว่ามึงพากูออกไปได้ใช่ไหมชอบทำ ไปชอบทำลุยกันเถอะเพื่อน ในป่านี้จะมีพระจันทร์นำทางตอนเข้าไปพระจันทร์จะอยู่ข้างหน้าเราเสมอ แต่ตอนออกมา มันต้องอยู่ข้างหลังเราถ้าลืมกฎข้อนี้พี่จะหลงอยู่ในนั้นตลอดกาล ที่ตามเข้ามาอย่าหลุดสายตาได้ มึงนำไปเลยชอบทำ
จังสันมึงนำทางกูไปเลยเดี๋ยวกูสิคอยระวังให้เอง
มา พร้อม ชอบทำ โอ้โหเย็ดโคก ไปชอบทำถือ
ณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
กูกูกูก็ถือด้วยกูถือปืนด้วยแล้วกัน ไปชอบทำ ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ชอบทำนี่มันจะตายยังไงก็ <laughs> กูรู้สึกว่ามึงตายแน่เลยว่ะชอบทำว่ะเราทำพิธีเปิดปากกันตรงนี้โอเค
ณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
ทำทำเลย พวกเราจะไหว้ขอเข้ามา โอเค พอไหว้เสร็จก็ตามเข้ามานะอย่าให้คลาดสายตาเด็ดขาดแม้แต่วินาทีเดียวมันอาจจะไม่ตายหรอกแต่มันอาจจะเคลื่อนกับเราผมว่า โอเคมา
พ่อปู่คุ้มแม่ย่าคุ้ม
เออ
รักษาข่อยให้ปลอดภัยสิ่งบ่ดีให้หาย
ขอพรขอพร
สิ่งร้ายให้ห่าง
เออ
ผีดงผีดอยผีป่าผีพรายฮื้อหลีกฮื้อเว้นฮื้อไกลโอมสิทธิเดชลงฤทธิ์
ขอพร สาธุเฮ้ย เชี่ยมันเป็นไปได้ยังไงวะน่ะ กูว่ามันไม่ได้แล้ววะ <laughs> กูว่ากูว่ามันไม่ได้แล้ววะลางมันไม่ค่อยดีแล้ววะไอชอบทำเรากลับกันไหมวะ เรื่องของปอบแล้วกัน ไอ้เหี้ยชอบทำกูคิดไว้แล้วไอ้ชอบทำ ชอบทำ ไม่มีทางกลับแล้วพี่เอาจบเรื่องนี้ ชอบทำ ชอบทำน้องพี่จบเรื่องนี้ที ลาก่อนข้าขอโทษกูคิดไว้แล้วมึงตายแน่ ไอ้ชอบทำ เออเฮ้ยกูเสียใจ ไม่เป็นไร ไปทางไหนต่อทีนี้แยกทางนี้แล้วกัน ไฟอย่าหมดดิวะ ไอ้ชิบหายเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ตามความเชื่อว่ากันว่าขวาร้ายซ้ายดี
เอา
เฮ้ยขวาร้ายซ้ายอัปปีสิไม่ว่า ซ้ายดีกับผีสิ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านป้ายก่อน ป้ายว่าไงวะ ป้ายมันไม่ได้เขียนว่าไงอะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้าย ขวาร้ายซ้ายอัปปีไว้กูขวาดีกว่า ตามป้ายแล้วกัน มันจะได้ เสียงคนร้องไห้กูกู งั้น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 กูไปทางซ้ายแล้วกัน เออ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 ซ้ายดีซ้ายดีซ้ายดี ซ้ายดีจริง อ่าเฮ้ยซ้ายดีจริงว่ะอันนี้อะไรอะไหนลองอ่านสิ ยายบุญฉันขอโทษที่ไม่เคยเชื่อแม่เลยแม่เตือนฉันแล้วแต่ฉันไม่เคยฟังฉันเป็นลูกที่เห็นแก่ตัว ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของแม่เลยตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วตอนที่ฉันสามารถอยู่กับแม่ดูแลแม่ได้ฉันกลับเลือกที่จะไม่ทำแต่ตอนนี้ฉันอยากจะทำมันอีกครั้งมันก็สายเกินไปแล้วเสียใจกับทุกอย่าง ฉันอยากอยู่กับแม่อีกครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของฉันก็ตามฉันไม่คิดว่าจะออกป่านี้ไปได้ฉันรักแม่นะบุญชูบุญชูเหรอ แม่ชื่อยายบุญ ยายบุญ มันชื่อบุญชูโอเคมา จะมี ไอ้เหี้ย อะไรวะน่ะ เสือสมิงใช่ไหม ฉันรู้ เสือสมิงกูจะตามเสือตัวนั้นไปเฮ้ยนี่ไงเออหลังตรงนี้นายพรานชอบทำตายโอเคเดี๋ยวเราจะมาเก็บศพนายนะเพื่อน เสียงเสือ เฮ้ย แต่เอาจริงนะ ถ้าให้ผมสู้กับเสือผมรู้สึกดีกว่าสู้กับผีนะเว้ย ให้กูสู้กับเสือดีกว่าเรากลับมาที่ศาลแล้ววะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ขอร้อง พระ เราไหวละอะไรอ่ะโอ้ ไอพวกโง่นี้มันเข้ามาเพื่อท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่ามาลบหลู่ข้า เออก็เลยจัดให้ผลของการลบหลู่ก็คือชีวิตของพวกมันราคาที่พวกมันต้องจ่าย เออปล่อยพวกมันไปเถอะ
ปล่อยซุ่มมันไปเกิดใหม่เถาะอย่าสร้างเวรกรรมกันเลย
เออ ใช่อย่าสร้างเวรกรรมกันเลยนางไม้ มึงนั่นแหละห่วงตัวเองก่อนเถอะป่านี้มีแต่สิ่งชั่วร้ายมึงไม่รอด มึงอย่ามาดูถูกกูวิชาอาคมกูแก่กล้าอ่า
ณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
สักนัดไหมเสียงดังสักนัดไหม อ่ากูถามแค่นี้แหละเสียงดังสักหน่อยไหมล่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย อย่าถ้ากูไม่ติดว่ากูมีหกนัดนะกูถวายให้สักสองแม็กไอ้สัตว์ เอาเอาเอาไหมหกนัดกูให้มึงเลยเดี๋ยวเสือกูไปสู้เองเออ อ่า คุยคุยคุย ขอพรไม่ได้เหรอ ขวาร้ายซ้ายปีกูไปทางซ้ายแล้วกัน เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดเลี้ยวขวาผ่านตลอด โอ้โห อะไรวะครับเนี่ย ยังดิ้นอยู่เลยวะน่ะหรือว่ามันเป็นแรงฟิสิกส์วะ กู พักชาร์จแบต <laughs> กูพักชาร์จแบตตรงนี้แหละอย่างน้อยๆกูได้เห็นมึงอยู่ตลอดมึงอย่าลากคาดสายตากูไปไหนนะ โอเคไปนะกูไปนะ กูไปนะ กูว่าถ้าผมหันหลังไปผมเจออะไรปะ โอเค โอเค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  อย่า jump scare บ่อยนะ เดี๋ยวนะ ไอ้ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ยไอ้สัตว์
ณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
มึงอย่านะ เมื่อกี้มึงอยู่ข้างบนอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ ไอ้เวรเอ้ย กูก็ลืมไปเลยว่ากูจะไปทางไหนเนี่ย ว่าแต่มันไปทางไหนล่ะอ่ะเอาคุยหน่อยแล้วกัน แกเป็นใครวะ ตามข้ามาทำไม ได้โปรดช่วยฉันด้วยฉันอยู่หยุดอยู่ในป่ามานานเหลือเกิน ฉันหลงทางเดินวนเวียนอยู่หลายวันแล้วหาทางออกไม่เจอสุดท้ายเลยตัดสินใจจบชีวิตลงที่นี่
แล้วมึงสิให้กูซอยอีหยังแหน่
เออมึงให้กูช่วยอะไรไง ตรงที่ฉันผูกคอมันมีขวานอยู่หลังต้นไม้ช่วยเอาขวานตัดเชือกให้ฉันทีได้ไหม เสร็จแล้วท่านจะเอาขวานไปทำอะไรก็ได้ ท่านต้องใช้มันจัดการกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอ่าได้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 เอากูจัดการให้ เนี่ยเฮ้ยแล้วต้นไหนอะเนี่ย โอเค มึงดีๆนะ เฮ้ยมีจริงว่ะ ไม่แน่ใจว่าขวานของใครแต่เอาไว้ตัดไม้กด E เพื่อใช้ตัดไม้โอเค อ่ะขวานนะ
นมพเดชะนมพกายคุ้มใจนี่คุ้มกู
แล้วไหนอะขวานกูไปไหนล่ะ ตัดไม้ตัดไม้แล้วกูจะหยิบขวานขึ้นมาได้ยังไงวะไอ ไอไอมึงชื่ออะไร อ่ะคุย อ๋อ อ่ะฟันแล้วเรียบร้อย อ่าหลุดพ้นหลุดพ้นดวงวิญญาณหลุดพ้น โอเค แม่งแอนิเมชันแอนิเมชันไม่มีให้กูเลย อ่านี่ไงอ่ากูใช้ขวานตัดได้อ่ะเอาดิ เออผีมึงต้องกลัวกูแล้วล่ะกูเก่งขนาดเนี้ย เฮ้ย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  อะไรอะไร อะไรกูขายไงกูขายไง อือหือ เดาดิ่งดิ่งดอยโฮ เดาดิ่งดิ่งดอยโฮเออเอ้ากูโดนว่ะเออแล้วว่ะ
เออ
เอาไปหนึ่งเอออ้าวเรามีเลือดแล้วนะ มี เอช พี นะ ทางนี้มันเลี่ยงได้วะ กูไม่เลี่ยงกูไปทางนี้แหละ แหม หน้าปากถ้ำนี่ หน้าตามดูคุ้นๆไหม <laughs> เฮ้ย ปาร์ตี้เหรอ
นมาพะทะคมนี่คุ้มกู
ซอยจูเหรอซอยจูเหรอเอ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 อ
เออ
เออเออเอออืมอืมกูเมนฟอเรนติโน่นะไอสัตว์ อย่านะ เอ๊ะ เชี่ยเอ้ยคิดหนักทุกทีเลย ที่ต้องเดินขวาหรือเดินซ้ายเนี่ยกูคิดหนักมากผมว่าทางนี้แล้ววะ เราเข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ววะ ไหน มาตรงนี้มีผี เออ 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 เราคลิกขวาได้ปะวะ อ่ะคลิกซ้ายเป็นแอนิเมชันการต่อสู้ที่มันมากเลย นี่ Resident Evil ต้องมาเรียนรู้ดูงานเกมนี้บอกให้ อ่ะไปเรื่อยๆ ไอ้เหี้ยเสียงคนร้องไห้อีกแล้ว ไอ้เชี่ยเราต้องไปทางนี้จริงปะเนี่ย
ณเดชะคุ้มกายคุ้มใจ
เอ้า บุญหรือเปล่า วาลีนั่นหนูใช่ไหม เออใช่วาลีไหม
วารี แมนมึงบอ
เออ
วารี
ใช่วาลีไหมช่วยหนูด้วยได้โปรดหนูอยากกลับบ้านอ่ะกลับกลับกลับ เอ้า ไอ้เหี้ย เออ อะไร มันเป็นเสือสมิงว่ามันมันกลายร่างได้ เอาไปหนึ่งนัดก่อนหนึ่งนัดก่อน
นมาพะทะคมนี่คุ้มกู
เอามา หนึ่งนัดแล้วมึงไปไหน มา เออ เออเออ เออ ฟันฟันดากฟันดากไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปก่อนกูหนีก่อนกูไม่ไหว กูไม่ไหว กูไม่ไหวกูไม่หนีก่อน ทางไหนทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ โอเคเอา แม่งมาอีกแล้ว โอเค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  โอเค โอเคไปทางนี้ได้ทางนี้นี่เฮ้ยมึงมาอีกแล้ว อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา โอเค ไปลึกๆเลยโอ้โหมึงจะเอายังไงอะกูเนี่ย มีดแม่งก็เสือกฟันไม่เข้าซะด้วย หาทางออกที่มีแสงสว่างโอเคที่มีแสงสว่าง ได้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 ที่มีแสงสว่าง อ๋ออ๋อกูจำได้แล้ว กูกูต้องออก โอ้ไอ้เหี้ย เอ้า ตายว่ะ เอ้า ไอ้เหี้ยตายว่ะ เสือสมิงแม่งแตก เอ้าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะน้องๆเฮ้ยนี่ไงแสงสว่าง ใช่ปะ
ห่าขัวมึงเอ้ยไฟสายกูหายบัดนี้
เอ้าไฟฉายหาย
กูว่าอันนั้นมันคือสิแมนเสือสมิงคักๆปาดหัวแต่เคยเห็นเทียแรก
ครั้งแรกที่ได้เห็นเสือสมิง
กูว่ามันบ่ตามกูมาละดอกก็มาใหม่เบิ่งล่ะ
โอเค มันยังไม่ตายว่ะ น่าจะนะ
แต่ว่าตอนนี้นะมันบ่มีทางให้กลับไปอันแล้ว
กลับไม่ได้แล้ววะ
กูคือสิต้องตามหาหั่งอีผีปอบให้ได้ก่อนหมู่บ้านนี้สิสิบหาย
โอเค โอเคครับ เจอกันใหม่ part หน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ